เราต้องแพ็กหลายกระทะอยู่นะ
ขอเปิดหม้อหน่อยนะคะ โอ้
เลยข้าวละเยอะ
อืม
อะไร มันหมดกระเป๋าวะเนี่ย
โอ้กลุ่มเนี่ย
ใส่น้ำเข้าไปไง ใช่ด้วยใส่ใช่ใช่ใช่
เอาน้ำหยอดลงไปลูก หยอดแล้วก็คนบ่อยๆ
เอาเฟิร์น
ต้องคนแบบคนให้มันทั่วนะคะ มาเจอเข้าสู่ช่วงเชฟไอติมนะคะกำลังทำข้าวผัดนะคะ แม่ครัวสาวสวยนะคะ แม่ครัวสาวสวยค่ะ
กลุ่มเรามัน
คัดหน้าตาเน้นๆนะคะ มาทำกับข้าวนะคะ อ่ะแม่ครัวไอด้าใกล้เสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว
อืม
โอเควะ ไอเกียร์ไอเกียร์ไอเกิดกลุ่มกูแล้ว ปีแล้วข้าวมันไก่ปีปีแอมปีแล้วข้าวผัดอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเลย อุ้ยหอมมาก
น่ากินมากเลยค่ะกลุ่มนี้
เป็นจะแซ่บ เราไม่ต้องใส่เครื่องปรุงมันก็อร่อยแล้วมั้งเนี่ย
ใส่ค่ะใส่ต้องใส่
หนูพูดไปงั้นไปเอาน้ำตาลกับชูรสมา สวยไหมคะ ไข่เหรอคะหรือคน ไข่ของ
แม่ครัวโบกมือเลยค่ะ ค่ะ นี่คือทีมงานที่ให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจหรือมาวุ่นวาย
ให้กำลังใจครับ
เขามาพร้อมเครื่องปรุงนะคะ อร่อยไหม
ออกครับ
อร่อยให้กี่คะแนน
เต็มร้าน
คะแนนเต็มสามเต็มเต็มสามให้กี่คะแนน
สามครับ
เพราะกลุ่มเองใช่ไหม
เออข้าวตุงไม่เป็นไรดีกว่าไม่ได้กิน
โอ้ โห ไม่หรอก ตืด
โอ้ยกี่คะแนนเหรอ
มันร้อนมากเลยนนท์ ไฟมันโดนอ่ะมันยังยังยัง ยังไม่ทันที่ไฟมันไม่มีอ่ะ ไฟไปตามอ่ะ
ไม่หรอกน้ำกูมาแล้ว เดี๋ยวไม่ติดกระทะเลยเนี่ย
เชฟหวานค่ะ เชฟหวาน
ใช่ มันไม่ติดกระทะ
อันนี้ทำน้ำซุปเหรอคะ ว้าว ต้องอร่อยแน่ๆเลยแม่ครัวเฟิร์น
หอมมากเลยครู อร่อยนะครู
เจ้าของร้านผัดมาม่านะคะ ผัดเองเลยค่ะ อุ้ย เอ๊ะหวานเองคือทำทรงเปะทำทรงเหมือนเชฟแหะ
การเรียนไม่เน้น
เออเอ้ย
เอาผ้ามา ผ้ามีไหม เดี๋ยวเพื่อนจะกล้ากินไหมเนี่ย
<laughs> นี่คือทีมงานขนฟืนนะคะ
เรายืนดูเขาเลย
อืมอร่อยไหมคะฝีมือพี่เขาผ่านไหมคะ
อร่อยครับ